กาแฟเราอยู่ต่างประเทศกิโลเป็นหมื่นนะ กาแฟไทยนะครับแต่เพียงแต่คนไทยไม่รู้คุณค่ามันเท่านั้นเองนะครับ คนไทยพยายามจะขายแต่ของถูกนะครับ เหมือนที่เรากำลังทำรัฐบาลกำลังทำตรงนี้อะไรก็ถูกไปหมดขายแม่งแต่ของถูกขายของแพงไม่เป็นนะครับนะ แต่มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับทำเกษตรอินทรีย์นะปลูกข้าวหอมมะลินะครับตอนนี้ส่งนอกไม่พอขายครับ ตันละ 40,000 เป็นไงไม่ต้องรับจำนำด้วยใช่ไหม 16,000 15,000นี่แม่งไปเลยครับตันละ 40,000 ครับเป็นข้าวหอมมะลิที่ปลูกที่สุรินทร์นะครับ เหมือนกันกาแฟนี่เหมือนกันครับกาแฟที่ปลูกนี่ครับนะ เราพยายามเอากาแฟไทยไปแข่งกับกาแฟจากประเทศเพื่อนบ้านนะราคาโลนึง 8-90 บาท นะแต่เรามีกาแฟชั้นดีนะครับซึ่งคนไทยไม่รู้คุณค่า นะครับโรงงานไม่รับซื้อคนไทยไม่สนใจ แต่ผมใช้ส่งขายต่างประเทศ ต่างประเทศเขาเอาไปขายนะเขาขายโลอย่างน้อย 4,000 ถึง 6,000 นี่เป็นราคาเริ่มต้นนะครับแต่ถ้าเป็นโปรไฟล์ที่คั่วดีๆแล้วก็มีกรรมวิธีในการตากแห้งดีๆนะครับโลเป็นหมื่นครับ เหมือนกาแฟอย่างเกอิชาเนี่ยนะที่ผมเคยกินสั่งมาจากประเทศชิลีนะครับ กิโลละ 40,000 บาท เห็นไหมครับ นั้นประเทศเราเนี่ยนะครับนะวันนี้เราถึงเวลาแล้วที่เราควรจะต้องเลิกขายของถูก เราอยากให้ประชาชนไทยมีรายได้ดีๆใช่ไหมครับ ใช่ไหมเราอยากให้คนไทยหายจนแต่เรายังสนใจจะขายแต่ของถูกนะ วันนี้ผมเอากาแฟพวกนี้มาขายนะผมขายกิโลละ 2,000 ผมไม่สนใจหรอกคนอื่นเขาขายกันโล 800-900 ช่างเขาเฮ้ยทำไมกล้ามแขนเราใหญ่วะ นี่ผมตาฝาดไปหรือเปล่าวะเนี่ย ผมพยายามเล่นนะผมออกกำลังกายนะก็คือประมาณนักวันเว้นวันวันสองวันเล่นทีอะไรเงี้ย ผมก็พยายามระมัดระวังกลัวกล้ามขึ้นครับ เพราะกลัวจะเตี้ยหม้อต่อ นะครับ แต่มันก็ห้ามไม่ได้เว้ยมันจะขึ้นมันก็ขึ้นเว้ยเฮ้ย วันนี้ก็จะทำลาเต้อาร์ตเท่าหน่อย โอ้โหวันนี้นมเยอะเลยกู วันนี้นมมันเหลือ ก้นถังก็เลย เทหมดเลย โอ้โหแม่งยังเหลืออีกเว้ย แม่งร้อนว่ะ เดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเราขอ นมมันเยอะมากเพราะว่ามันจะหมดแล้วจะแช่ไว้ก็ไม่มีประโยชน์ โอ้โหนี่ฟองนมฟูฟ่องเลย เดี๋ยวเราไปนั่งคุยตรงนั้นดีกว่านะครับ นะ ฟังผมนะครับก็ มี ผมก็พยายามจะสอดแทรกนะครับนะเพราะผมเป็นนักบริหารหกไป ผมไม่ใช่นักกิจกรรมนะผมไม่ใช่นักการเมืองนะ จริงๆแล้วผมคือนักการตลาด นะครับ นะ ผมเป็นนักการตลาดนะผมเก่งทางด้านการค้าขายนะ ผมไม่ได้เก่งทางด้านนี้แล้วมีคนบอกให้ผมนะว่าควรจะไปคุมกระทรวงยุติธรรมไงเขาได้ตายเป็นเบื่อเลยครับใช่ไหม ผมก็สั่งประหารอย่างเดียวแล้วครับผมขี้เกียจเลี้ยง นะครับ กลับมานั่งคุยกันต่อนะ ก็มาโม้ต่อ นี่เสื้อผมนี่จริงๆนะครับ เรากลับมาสู่ นี่ต่อทีนี้ ผมนึกบอกว่า ประเทศเราเนี่ยวันนี้เราไม่สามารถขายของถูกได้แล้วนะครับเราไม่สามารถขายของถูกได้แล้วครับ เราต้องขายของแพงแล้วเพราะว่าวันนี้ เราอยากได้ค่าแรงวันละ500วันนี้เราได้ค่าแรงมา300แล้วนะแต่เพื่อนบ้านกันเนี่ย เขาค่าแรงวันละ100กว่าบาท แล้วจะไปแข่งเขาได้ยังไง ใช่ไหมครับแล้วเราจะไปขายของถูกไม่ได้ เหมือนที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ อย่างกาแฟเนี่ยนะครับนะวันนี้ชาวเกษตรกรนะครับน่าสงสารมากครับ มีกาแฟจากประเทศเพื่อนบ้านมาตีเนี่ยราคาโลต้นทุนมา80-90 บาทแต่ของเรานี่นะครับถ้าต่ำกว่า120เกษตรกรอยู่ไม่ได้ แต่ต่างประเทศนะครับขนมาถึงเมืองไทย80 บาทแล้วเราจะสู้เขาได้ไงฮะ นี่คือเหตุผลที่ผมส่งเสริม ให้คนปลูกกาแฟแล้วกาแฟวันนี้นะผมเห็นในท้องตลาดเนี่ย เขาขายกัน โล300-400นะครับ แต่ผมกิโล 2,000 นะครับ โอ้ นะครับ นะ ผมขายนะครับกิโล12,000แต่ไอตัวนี้นะครับไปอยู่ถึงต่างประเทศมันโลเป็นหมื่นครับ แล้วผมก็เอามาผลิตแล้วมีอยู่ตัวโล900นะก็คือเมล็ดพันธุ์ชั้นเดียวกันนะแต่ผม ไม่ได้คัดนะแต่ตัวที่คัดเป็นแบบเกรด A นี่ผมขายกิโล 2,000 ส่งไปต่างประเทศก็ ต่างประเทศเขาไปแพ็คยี่ห้อเขานะกิโล 4,000 ก็มี 6,000 ก็มี 10,000 ก็มีนะ ผมเคยสั่งกาแฟนอกมานะกิโลละ10,000นะมากินนะก็สู้เราไม่ได้นะอันนี้เรื่องจริงนะเพราะผมเชิญคนมาเนี่ยผมก็เอากาแฟผมกาแฟนอกเนี่ยชงแล้วก็ให้เขากิน ช่วยกันชิม แล้วเขาถามว่าชอบอะไรเขาก็ชี้แก้วนี้ผมบอก เราก็รู้แล้วว่า พอไม่แปะยี่ห้อนะ คอกาแฟเขาไม่รู้แล้วของไหนเป็นของใครเขากินเขาบอกว่าชอบแก้วนี้ นั้นผมยืนยันว่ากาแฟไทยเป็นกาแฟที่คุณภาพดีมาก นะครับ แต่ว่านะครับ เราไม่สามารถปลูกได้เยอะนะเพราะว่าภูมิประเทศเรามันเป็นอย่างนี้เป็นดอยใช่ไหมเราก็ต้องปลูกตามไหล่เขาวนรอบๆไหล่เขานะ แล้วก็ เราจะปลูกได้น้อยเราจำเป็นต้องปลูกกาแฟที่คุณภาพดี นะครับแล้วก็เราจะไปขายในแข่งไหนพวกอเมซอนสู้ไม่ได้หรอกเพราะพวกนี้มันเป็นกาแฟแบบ อาจจะมีโควต้านำเข้าจากเพื่อนบ้านเลย แต่ว่านั้นเราก็ต้องหาตลาดใหม่วันนี้ผมนึกบอกว่านี่ใครจะขายก็ขายไปนะ เมล็ดกาแฟผมวันนี้ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากเราก็ทำเล่นสนุกสนุกนะผมขายกิโล 2,000 ก็มีนะก็มีขาประจำก็ยังสั่งซื้ออยู่ตลอดเวลา นะครับคนอื่นไม่กล้าขายนะ คนอื่นขายกาแฟกิโลละ800แม่งก็กลัวกันแล้ว ผมขายแม่งเลยนะกาแฟไทยกิโลละ 2,000 นะครับ นี่ ผมขายเนี่ยผมว่าผมเป็นคนไทยคนแรกมั้งที่กล้าขายกาแฟไทยกิโล 2,000 แล้วขายได้ด้วย ใช่ไหมครับ เพียงแต่ว่าอาจจะคนกินมันอาจจะน้อยนั่นเอง เพราะคนรู้จักกาแฟกินกาแฟเป็นมันน้อย แต่พอคนกินเป็นแล้วนะครับ เขาก็กล้าซื้อวันนี้ผมก็สั่งเนี่ยผมก็ยังผลิตอยู่คุณก็เห็นถุงใช่ไหมก็ผลิตอยู่มันอาจจะเป็นวงจำกัดแต่เขาก็ซื้อผมเป็นประจำอยู่แล้ว นะครับ ทำไมนะครับทำไมคนไทยนะ จะต้องกินเหล้า40แล้ว ทำไมต้องกินเหล้าขาวครับ ทำไมฝรั่งแม่งส่ง Black Label มาขวดเป็นพันก็คนก็ยังซื้อเหมาถงเหมาไถเยอะแยะไปหมดใช่ไหม บางทีไวน์ขวดเป็นแสนคนไทยยังกินเลย ใช่ไหมครับแล้วเราจะกลัวอะไรครับ เนี่ยมีคุณวีรศักดิ์กินผมเดือนละ1 กิโลไหมครับ ฉะนั้นถึงบอกว่าวันนี้ เราต้องการคนที่มีวิสัยทัศน์มาเป็นผู้นำประเทศ ต้องกล้าคิดอะไรที่มันนอกกรอบ ไม่ใช่เฮียอะไรก็จะแจกแต่เงิน ใช่ไหม นั้นวันนี้นะครับ ผมยืนยันเลยครับว่า เราทำได้ถ้าเรากล้าพอ มีคนบอกว่า มาร์คมึงบ้าหรือเปล่าขายกาแฟกิโล 2,000 เอาไอ้เหี้ยแล้วที่มึงแดกไวน์คนละแสนน่ะ มึงบ้าหรือเปล่า มึงบ้าหรือเปล่าแล้วทำไมกูจะขายกาแฟกิโลละ 2,000 มันหนักหัวกระบาลไง ไม่ซื้อก็อย่าซื้อดิครับใช่ไหม วันนี้ผมไปซื้อของเพื่อนใครเนี่ยผมไม่เคยต่อหรอก เพราะบางทีร้านอาหารเพื่อนผมนะ ไอ้เหี้ยเราปีนึงไปหามันแค่ครั้งเดียว ไปถึงผมก็สั่งแหลกแล้วครับ นะถ้ามึงลดมาเท่าไหร่กูก็ทิปพนักงานมึงหมดนะแต่ผมไม่เคยเอ่ยปากขอส่วนลดจากร้านเพื่อนนะ ผมอยากให้ไปแล้วเพื่อนผมแม่งคิดถึงผมเฮ้ยแม่งมันมาทีนะไม่ใช่ไอ้มาร์คส่งใครมาแม่งก็ขอส่วนลดไอ้มาร์คส่งใครมาก็ขอส่วนลดไอ้ชิบหายใช่ไหม แล้วเพื่อนมันจะคิดถึงเราได้ไงวะ ใช่ไหมเพื่อนก็ไอ้เหี้ยเพื่อนไอ้มาร์คมาแต่ละคนไอ้สัตว์มาถึงแม่งก็ขอแต่ส่วนลด ใช่ไหมแต่ถ้าเฮ้ย คุณไปในร้านเพื่อนผมนะไปถึงโอ้ยผมเป็นเพื่อนพี่มาร์คนะพี่มาร์คแนะนำมานะ เฮีย ผมวันนี้พี่มาร์คแนะนำมากินขออนุญาตอุดหนุนหน่อยแล้วมันก็สั่งกันชิบหายไปปวงหมดใช่ไหมแล้วก็ทิปแหลกเนี่ยแล้วคุณกลับไปเนี่ยคุณ คนมันจะคิดถึงผมโอ้โหเพื่อนไอ้มาร์คแม่งสุดยอดเลย ใช่ไหมแล้วคิดรอบหน้ามานะเขาไม่ได้จำมาร์คกันตอนนี้เขาจำคุณนั่นแหละ เขารู้อ๋อคนนี้เป็นเพื่อนมาร์คนะครับแต่ว่าเฮ้ยคนนี้แม่งคบได้ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าแม่งใครเพื่อนมาร์คผมเป็นพี่เพื่อนพี่มาร์คนะขอส่วนลดเยอะๆนะเฮียไอ้ชิบหายมากี่คน10 คน100 คนก็ขอส่วนลด เจ้าของร้านไอ้โหเพื่อนไอ้มาร์คมาแม่งมีแต่คนนะปีนึงแม่งมาครั้งบางคน5 ปีมาครั้งเดียวใช่ไหมครับขอส่วนลดนี่มีประโยชน์อะไร แล้วเราต้องกล้าคิดอะไรนอกกรอบ นะนั้นติดตามผมเนี่ยผมอยากให้ฟังแล้วก็เก็บไปคิดนะไม่ต้องเชื่อผมหรอก ผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรบ้าๆนะอย่างเหมือนในหลายคนบอกเฮ้ยพี่บ้าคือผมเสียดายนะวันนี้เชื่อว่ากาแฟที่เราเอามาทดลองปลูกเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่เรานำเข้า เราลักลอบนำเข้ามานะครับเพราะว่ากาแฟที่เราเนี่ยพ่อหลวงเข้ามาตอนแรกเนี่ยเราก็มานักวิชาการเกษตรเนี่ยเขาก็มาปรับปรุงพันธุ์นะ เขาปรับปรุงพันธุ์เขาก็เน้นผลผลิตเยอะๆทนทานต่อโรคแล้วก็เหมาะกับสภาพดินฟ้าอากาศเราแต่พอลืมนะรสชาติมันเปลี่ยนไป แต่โอเคมันก็เป็นผลผลิตที่ดีแต่ว่าเราไปใช้กับกาแฟอุตสาหกรรม ใช่ไหมครับนะครับวันหนึ่งนะเราไปประกวดงานประกวดกาแฟโลกเราได้เมล็ดสายพันธุ์กาแฟจากต่างประเทศมาแล้วก็มาทดลองปลูกเล่นๆในประเทศเรา นะขึ้นบ้างตายบ้างนะพอมันโตขึ้นมานะ ผลผลิตมันไม่ค่อยดีหรอกแต่ว่าเอามากินโอ้ยรสชาติแม่งอร่อยว่ะ นะรสชาติมันอร่อยนะ แต่คุณรู้ป่ะครับในอดีตที่ผ่านมากาแฟพวกนี้ถูกทำอะไร จะส่งไปขายก็มันก็มีน้อยเสียเหลือเกิน นะครับขายในราคาแพงก็ไม่มีใครซื้อ เราใช้กาแฟพวกนี้ผสมลงไปในกาแฟเฮงซวย แล้วก็ขายเข้าโรงงานครับ ขายเข้าโรงงานไปนะก็เป็นกาแฟแบบกาแฟโรงงานอ่ะไปทำกาแฟสำเร็จรูปไปทำกาแฟกระป๋องอะไรเนี่ย วันหนึ่งจนผมไปเจอกาแฟตัวเนี้ย แล้วผมก็รู้เรื่องราวความเป็นมากาแฟตัวนี้นะ ผมเฮ้ยทำไมเราไม่คัดเก็บไว้แล้วครับผมพี่ไม่มีก็มีคนบอกไม่มีใครซื้อหรอกมันแพง เพราะกาแฟปกตินะถ้าอายุ4 ปีนะครับนะ1 ต้นนะครับ จะให้ผลผลิตนะครับกาแฟปีแรกนะ1ต้นจะให้ผลผลิตประมาณ20 กิโล นั่นบอกกาแฟอายุ4 ปีนะครับ แต่กาแฟตัวนี้นะครับ1ต้นนะครับให้ผลผลิตเพียงแค่5 กิโลเท่านั้น เห็นไหมครับ แล้วพอกาแฟ5 โลนะครับมาผลิต4 โลมันรู้จะได้กาแฟเม็ดกาแฟ1 โล <laughs> คิดดูเดียวแล้ว1 ต้นผมจะได้กาแฟประมาณ1 กิโล แล้วถ้าไปขายเป็นกาแฟปกติมันขายไม่ได้ แต่ขายแพงก็ไม่มีใครซื้อ แก้ปัญหาคือเอาผสมลงไปแล้วก็ขายทิ้งขายขว้างไปแล้วกันนะ วันหนึ่งผมมาเจอผมก็เลยลองมาทำดูนะแล้วผมเฮ้ยถ้างั้นก็ขายแม่งแพงๆซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ช่างมันดีกว่าเทผสมลงไปแล้วก็มันคนไม่รู้คุณค่า นะและแถมกาแฟตัวนี้นะเราส่งไปได้รางวัลชนะรองชนะเลิศกาแฟโลกมาแล้วด้วยนะ ใช่ไหมครับ ผมก็เลยว่า ผมก็ไม่สนใจใครซื้อไม่ซื้อผมก็มาทำเนี่ยตอนนี้กิโล 2,000 ก็มีคนกินอยู่นี่ใช่ไหมครับ แต่ว่ากาแฟที่ผมเห็นโฆษณาขายฉันชาวดอยเหมือนกันคุณจะกลัวอะไรครับทำไมคุณต้องยอมให้เขากดราคาคุณในเมื่อเขากดราคาคุณมาคุณก็ทำขายเองดิ ก็ตั้งยี่ห้อไปเลยคั่วเองขายเองแม่งไปเลยกาแฟชาวดอยกาแฟชาวมงกาแฟอาขากาแฟอะไรก็แบ่ง กาแฟผีบ้าอะไรก็ทำไปด้วยครับ แต่เราต้องเลิกขายความจน นะครับเลิกขายความกระจอกสักที เราต้องขายแบบเลิกขายความน่าสงสาร นะครับ เราต้องขายกาแฟที่แม่งแบบ กูมีคุณภาพเว้ย คุณลองคิดดูนะวันนี้ประเทศเราไอ้เหี้ยทำไมเหล้าไทยทำไมแม่งกระจอกชิบหายเลย ใช่ไหมครับ ทำไมเราไม่ทำเหล้าแบบเปิดให้ชาวบ้านเนี่ยเอาเหล้ามาทำเอาข้าวมาทำเหล้าแล้วก็ขายบ้าง ทำไมเราปล่อยให้แต่เหล้ายี่ห้อต่างประเทศบุกตีตลาดไทยคุณดูแต่ตามผับตามบาร์นะ แม่งมีแต่กับเหล้านอกไม่มีเหล้าไทยอ่ะ ใครแดกเหล้าไทยเป็นเรื่องกระจอกง่อยๆชิบหาย ประเทศไทยเศรษฐกิจประเทศไทยมันมีเศรษฐกิจกลางวันและเศรษฐกิจกลางคืนประเทศเราเป็นประเทศที่เราบอกว่าอะไรครับ เราส่งเสริมการท่องเที่ยวเราขายการท่องเที่ยวเราขายการส่งออกแต่เราขายของกระจอกไอ้ชิบหาย ใช่ไหมครับเราขายความกระจอก เราส่งเสริมการท่องเที่ยวแต่ว่าคนที่มากอบโกยเงินจากเรานะครับกลับเป็นต่างประเทศ ใช่ไหมครับวันนี้คุณลองดูนะชีวิตกลางธุรกิจกลางคืนนะครับแม่ง สินค้าตัวหลักเลยคือสุรายาเมาใช่ไหมครับ แต่เราไม่มีเหล้าไทยเลยนะครับ กลายเป็นเหล้าต่างประเทศทั้งนั้นมีเด็กมาเชียร์โอ้ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้มีแต่ของต่างประเทศแต่เหล้าไทยทำไมเราไม่ส่งเสริมให้ชาวบ้านทำนะครับ งั้นวันนี้เราต้องเปลี่ยนวิธีการคิดนะ วันนี้ที่ผมชงกาแฟโชว์เนี่ยก็นึกขึ้นได้เรามาควรจะคุยเรื่องทำมาหากินบ้าง